คำว่า flex พูดยังไงก็เจ็บ เจอน้องแมวกู แข่ง Regional Final คัดไปแท็ก อุ้ย ทิโม taste ดีเหรอ พิมพ์ว่าคัดไปแท็กโอ้ถ้าปกติต้องพิมพ์ว่าคัดไป World นะ หมายถึง World L เหรอครับที่เขาแข่งกันอยู่ World TFT ครับ ปูมันเล่น Gambit ได้จริงเหรอวะ4 5 6 4 5 6 7 8 9เอ้ย4 5 6 7 8 9 9 บาทอยู่ดี ยกเว้นให้ตัวละครนี่ไง ขายอยู่ดีนะ เอาตังค์14 15 16กับ7 13 4 15 16กับ7 18ขายวันนี้ได้18เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะ แต่บางคนนะเขาน่าจะเล่นกันไปแล้วล่ะ พูดออกมาดิGambit Fury Break ผมกำลังเรียบเรียงคำพูดอยู่ <laughs> อะไรพี่ คิดอยู่ว่าจะพูดอะไร Gambit 5 Ashe Fury Break เอา Kayle ไปตาย
仲間2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop เมาไฟแบกเลือดเยอะ เลือดเยอะค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเรา โอ้โห อ้าวโหเฮ้ยแล้วกูขายซินด้าไป ไม่เป็นไร ไม่ได้อะไรอยู่ดี ผมขายซินดราไป20ได้ไหม3 4 15 16 17 18 19 20เช่นจริงมัน20 บาทได้วะทุกคน3 14 15 16 17 8 19อ่ะถ้าชนะไม่ต้องขายจันน่ามีสตรีมเมอร์คนไหนเล่นให้คนดูยังไอ้ Gambit Ashe Fury Break คุณซูคาเคนปะใครเล่นให้ดูคุณซูคาเคนอะ ส่วนมากมันจะเป็น3คาเคนด้วยซ้ำเท่าที่ผมเจอ เอา20 บาทนะดอกเบี้ยสำคัญกว่าเดี๋ยวเราค่อยไป roll ฮะมีอะไรบ้างอ่ะ มี scrap แซกแปรผสม item ได้ roll ร้านมัน ลิกกี้หมู item พานูล่าเบนเหมือนโฟร์แมนลงคลิปแต่เป็นแอชอะไรไม่รู้จำไม่ได้ Fury Break นี่แหละลองเข้าไปดูอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ ที่ผมกำลังจะเล่น มันจะเป็น Gambit 5 แล้วเอา Kayle มาตาย เอา Kayle ใส่ Fury Break ส่วนแอชใส่อะไรก็ได้ อยู่ที่สถานการณ์ ถ้าไม่มีเจาะเกาะเลยก็ดีสุดดีสุดก็เป็นไอเจาะเกาะเจาะเวทแอชถ้าเรามีเจาะเกาะก็ไปใส่คาฮูนาฮูน่าได้ Bullet Hell ก็ได้ Double Strike ก็ได้ครับ ได้หลายอย่างไม่ต้องมาบีบคอตายตัวเบสลอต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 แต่ Kayle ต้องเบสลอตนะ Kayle ต้องเป็น Fury Break เท่านั้นแต่ถ้าเราไม่เจอ Kayle Fury Break ก็ควรจะ mark Kayle ไว้แล้วซื้อๆขายขายซื้อๆขายขายอ่ะเดี๋ยวมันก็ออกเองไม่ต้องไปเปลืองที่ถอดผลไม้ Kayle เปลืองพี่มาสเตอร์ GS เล่น มันเล่นได้ทั้ง GS ทั้ง TFT นะไอ้ Ashe Fury Break อะคอนเซปต์มันคือ กูจะเล่นไหมเนี่ยพูดไปเรื่อยสุดท้ายไม่ได้เล่นอ๋อเรา force อยู่แล้วนี่หว่า <laughs> ผม force อยู่แล้วผม force อยู่แล้วเอาจริงสิ่งที่ควรมีผมเคยเล่นไป3รอบนะผมเล่นรอบที่มีคาเคน2รอบแล้วก็รอบหนึ่งที่ไม่มีคาเคนต่างกันขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ถามว่าอะไรมันดูเข้ากับ Fury Break มากกว่าก็คาเคนเข้ากับกุนเข้ามากกว่ามีกุนซูคือเราไม่ต้องมีกุนซูเลยเรามีขอมีแค่คาเคนชิ้นหนึ่งแต่ item ด้านข้างคือ item ด้านข้างคือผมยังมองไม่เห็นคาเคนนะตอนนี้พีเวลครับ เงินมันเยอะโฟร์แมนเป็น duel 6อ๋อแต่นั้นคนละสูตร duel 6ก็เล่นได้ก็ boost attack speed แอดอะ ไอ้เหี้ยธนูกูไอ้สัตว์หยิบผ้าคลุมกัน คอนเซ็ปต์มันคือเร่ง Attack Speed Ash อะมันจะไปคล้ายๆ GP Fury Break ที่เอา Kayle ไปตายคล้ายๆกันเลย แต่แค่เล่น Ash เพราะว่าเอามาเร่ง Attack Speed แล้วก็รีบรีด damage ให้ตัวหน้ามันตายๆให้ตายๆไวๆ Miracle Roll มีอยู่จริงครับ ไม่มี เมื่อกี้ผมไม่ได้อยากได้แอชผมอยากได้จันน่าหรือไม่ก็ซินด้าเปิด Gambit ไปก่อน ผมขึ้น Diamond GS แล้วเก่งไหมครับแฮชแท็กบอทชมเจริญ อยู่ Master ก็เจอยังเจอ bot อยู่ครับ เก่งครับเก่งครับ ผมอยู่ Master 600กว่าแต้มก็ยังเจอ bot อยู่เลย แต่มันนานๆเจอทีนะ Sack Unstoppable หนีได้นะ ขาย2ตัวนี้ได้เนี่ยผมลงเคนเนนเพื่อเอา Supreme Cell ไม่มีความแรงส้นตีนอะไรสักอย่างลงอยู่ดีขายไอ้นี่ง่ายกว่าด็อกเตอร์หมุนโด รีบเวล8รีบ roll ครับ ด่านปูด้วย วิธีสังเกตคนที่เล่น Ashe Fury Break นะครับ 1 คือเก็บ Gambit 2 คือผสมคาเคน นี่ราคาเคนตอนนี้แม่งไม่มีใครเก่งนะนอกจากแอชแอชกับไคสะอ่ะไม่ใช่ไคสะแอชกับซายาก็คนใช้เดิมๆว่าคาเคนเซตนี้ก็เก่งอยู่แค่2ตัวผมเคยลองใส่คาเคนบริแบร์แล้วตอนบริแบร์มันกระโดดเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะแม่งไม่ติดคาเคนเลยมันนับว่าเป็น skill มันไม่ได้นับเป็น auto attack อย่างแอชเนี่ยมันยังนับชื่ออะไร ทำไมพี่มีหลายชื่อจังเลยครับ1 2 3 4 5 6เฮ้ยผมเล่น6รอบได้นี่หว่าอย่างแอชตอนที่มัน skill อ่ะมันยังนับเป็น auto attack คาเคนมันเลยติดอุ้ยมาสหานอกเส้นแท็บพี่พูดนึกชื่ออยู่น้องใจเย็นดีให้โอกาสคนป่วยนึกชื่อแป๊บนึงเอ้ยรีบได้ตังค์ดิ จันหน้า2ดาวเลยเฮ้ยได้แล้วคาเคนอ่ะมาแล้ว1คา คราเคอร์สเลเยน เฮ้ย เล่นเป็นอาหวังเอ้ยไม่ กำลังเป็นเล่นเป็นอาหวังนั่นเลย Golden Quest จะเล่น Ash ไม่ใช่เหรอ Golden Quest อะไรเทมด้านข้างตอนนี้เรามี Sunfire เก็บดาบไว้ไปทำ IE Giant บาบาบาผมเล่น 6 รอบได้นะเนี่ยเพราะเลือดผมเยอะจาก Titanic Titan 1 2 3 4 5 6 Cash Out 4 1หมายถึง 4 1 เล่นจบ ต้องเรียกว่า Cash Out 4 2เนี่ยเพราะ 4 1 เล่นรอบสุดท้ายมีคนตั้งปะล่ะไม่มีคนตั้งฮ่า แพนโดล่าบูดแพนโดล่าบูดมันช้าไปปะเราต้อง roll อยู่ดีอะแต่มันก็ดีถ้าเราฟุกได้4 บาทเอามาหมุน แมว cri ก็คือใส่ cri ไปเลยเนาะก็ปล่อยมันเป็น critical ผิดสีไปถ้างั้นแอชผมเหลือใจแอนไม่ก็เดดเบดแล้วผมใส่ cri ผิดสีเอาของแทงมีซันไฟซันไฟนะใส่ได้เลย ก็ไม่สุดท้ายไม่โกก็พิษเมติกใช่ไหมแล้วเราซิล2อันเอ้าชนะแล้วเหรอยังไม่ได้กดความเสี่ยงสูงไม่เป็นไรแต่อยากแพ้ขอบคุณครับแพ้แบบคุณภาพนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณซูไม่ได้เล่นมาซาฮาใช่ปะเก็บแกมบิดไว้ด้วย เอ เอโตอย่าบอกนะ เอโต เอ ยังไงนะโค TF แหละ เออใช่ป่ะมัน Encounter ปูเขาไปเล่น Juggernaut 6 TF เขาไปเล่น Bastion 6 TF กันตอนนี้ reroll อะไรแรงๆบ้างวะใน meta มีแค่คาตาป่ะ reroll อื่นใช้เวลานานเยอะเกินแบบมาซาฮาดาเลียก็เล่นได้แต่ว่าใช้เวลาเยอะเก่งไวๆผมมองเห็นแค่คาตาตัวเดียวไอ้คอกเมายาโออะไรก็เล่นได้เหมือนเดิมแต่ก็อย่างที่บอกว่าใช้เวลานาน กระทะกระทะกระทะมีตะหลิวด้วยว่ะไอ้เชี่ยแล้วกูผสมซันไฟไปแล้วไอ้สัตว์แต่หยิบกระทะได้อยู่ดีนะครับเอาไปทำ duelist กูขอกระทะอันนู้นได้ไหมโอเคโอเค โอเค แม่งมีกระทะตะหลิวตะหลิวเต็มไปหมด เอ๊ะแล้วคนที่หยิบตะหลิวไปทำอะไรนะ คนหยิบตะหลิวทำอะไรนะทุกคนมีแจนเบลทำอะไรนะ เอโต เอ๊แปลงสายแล้วนะ ขึ้น8โลแล้วนะ เชี่ยมันขึ้น8ด่านนี้แล้วมันโลเลยวะอันนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจแบบ pro player เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ประชดนะเพราะว่า roll ก่อนเจอก่อนเนี่ยเจอรีซินแล้วเนี่ยเชื่อแสดงว่าผมต้องรับแล้วปะมันขึ้น8แล้วอะเพราะเขาเจอก่อนผมแพ้เขายังไม่เจอแอชนะแต่เจอรีซินแล้วเจอคาเซนเต้แล้ว reroll มีคาตาเดี๋ยวคอซายาเห็นแค่นี้จะหน้า reroll ไม่รอดแล้วเหรอไม่เห็นแล้วอะโดน nerf โกโบโกมาหายไปเลยเพื่อนบ้านลงทุนเร็วมากครับเอ้ยถ้าระดับแข่งเขาเล่นกันอย่างเงี้ยแหละมันต้องคิดก่อนทำก่อนแต่มันก็มีแต่ตัวเล็กๆนะครับว่าคุณต้องฮิตไม่ฮิตคุณก็แพ้เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะขึ้นเลเวลเร็วหรือคุณเลเวลช้าก็ตามแต่มีคนเฮ้ย อันนี้ก็เพื่อนบ้านเหรอเชี่ยกูมีเพื่อนมีไซร่าแล้ววะแต่ไม่เจอแอช ผมมีเพื่อนบ้านที่แสนดีคนเดียวก็พอแล้วนะ มีเพื่อนบ้านแสนดีคนเดียวก็พอแล้วถ้ามีคนที่สามกดยอมไปดูแข่งแล้วกันเล่นไม่ได้จริงจังเกมบิด เล่นไม่ได้เพราะไม่เก่งหรอกครับอ๋อเล่นผมขึ้นช้าแล้วผมก็ฮิตช้าแล้วผมก็ตายแต่ผมตายเร็วนะผมช้าทุกอย่างแต่ผมตายเร็วนะครับพอทีแอชมาแล้วทุกคนมันแกมบิด7แล้วแกมบิด7ด่าน 4-1 อ่ะพวกคุณว่าไง อันนี้เล่นเก่งหรือยังผมขอถามหน่อย เนี่ย Fury Break เรามาแล้ว เอาจริงรอบหน้าผมต้องขึ้นรอบหน้าผมต้องขึ้น8เลยขึ้น8แล้วยังไม่ใส่ item เอา cash out จากอันนี้ก่อนแอส2ตัวแล้วว่า เชื่อ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ ธนูวันหนึ่งได้ไหมแปลง duel ได้
Balance is not always fair.
ได้จริงว่ะเฮ้ยแต่ผม
I am
มีตีทิ้งอ่ะ
sorry.
แต่ผมไม่มีนั่นนะ อุ้ย
I don't miss.
เชี่ยกูก็เก่งกันด้วยว่ะ แค่นี้ปะผมปล่อยแค่นี้ก่อนแล้วผมอยากแพ้ไปก่อนปล่อยแค่นี้ไปก่อนครับรอบหน้าโล เฮ้ย เชี่ยอะไรวะสัส มันดูมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะสัส แอส2ดาวแล้วคนเนี้ยเวล8 50 บาทแอส2ดาวแล้วพี่ชาย พี่ชี้กูโหร้องเฮ้อวะโหร้องเฮ้อวะเกมฮัลโหลพี่ชายครับกดยอมดีกว่า มันไม่ใช่คนออินด้วยนะคนนี้ไซล่า2ตัวแอส2ตัวแอสเล่น3คนมีคน2ดาวแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งแพรรอแล้วอะ ชี้ผมต้องหยิบผมต้องโดนบังคับหยิบขวาครับ เพราะผมไม่2ดาวแน่ๆถ้ายังจะเล่นแบบนี้ต่อไป
Now we prove our courage.
ขาม่าคือใครวะ
Righteous retribution. Your skill against mine.
โหดูดิ แอสตัวที่2กูไปไหนอะ ไอ้เหี้ยคาม่าคือไม่มีคนเล่นเลยว่างั้น ดูดิ เฮีย สี่ สี่ ซีมีบอย แอส2ดาว2คนแล้วด้วยก็นั่นแหละผมเลยโดนบังคับหยิบดุ๊กไงเพราะผมรู้ตัวดี ว่าถ้าผมไม่หยิบดุ๊กผมแพ้แต่นี่ถือว่าผมยังดวงดีนะเพราะว่าผมได้เคเซนเต้2ดาวมาเพราะเคเซนเต้คือแท้งหลัก ของบอร์ดเกมบิด5เชี่ยมันจะแย่กว่านี้ถ้าเคเซนเต้ไม่2อะ อึงแนทอึง อึง อึง อึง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 ไอ้เชี่ย3 4 5 6ไม่มีใครโฮนะ7ไอ้ชิ้นนี้โฮทำไมอะ7 8ขาด2ตัวในภูผมต้องการแค่1ผมต้องการแค่1เพื่อ ชื่ออะไรแต่ผมไม่มี item ดีๆเลยวะมีแต่ item damage วะต้องการแค่1เพื่อเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อ red buff ผมหยิบมาจากไอ้นี่ใช่ไหมอันนี้แอดผมได้2คาเคนนะแรงอยู่นะ2คาเคนแล้วก็ มีคิ เอายิงไม่สนเกาะมา เทปแบกเลยก็บอกว่ามาฟอสไงอยากเล่นให้ดู โอ้ยพูดแต่แรกไปแล้วนามาเฟกมันไม่มีอยู่จริงแล้วครับได้แรงครบไปแล้วจะเฟกทำไมกูจะฟอสเฟกอีกเหรออยากเอาคลิปไปลงเฉยๆคนอื่นเขา ตัวหน้า2ดาวยังคาเซนเต้2ดาวแล้วอีกคนนึงอะอ๋ออีกคนนึงไปเล่นจังแอชจังแอชปกติหรือว่าจังแอชมันกลับมาแล้ววะเพราะว่าแอช buff มาเยอะคาเคนก็ buff มาแม่งใส่กุนซูคาเคนกันหมดเลยเฮีย <laughs> ไอ้นี่กุนซูบู buff โหแม่งไม่เจอ เดี๋ยวนะ นี้ ผมจะตี red buff กับล็อตทิ้ง โอเค แล้วนี้ได้โชจิน เพราะว่าผมมีตัดฮิวแล้วเนี่ยผมมาเจอแอส2ดาวอ่ะเขา Fury Break ปะ ไม่ใช่เขาเป็นแท้งปกติ คาเทนเต้แท้งไม่ใช่ Fury ผมเป็นสาย Fury Break สายบูทไทสปีด ไอ้เชี่ยกูสู้ไม่ได้เพราะแอสกูไม่2อ่ะ
I love a challenge.
นี่ขอร้องเหอะเกมโอ้โห แล้วผมจะไปไหนต่อได้อะ Fury Break ไปก็เท่านั้นนะแอดไม่สองอะคนนี้ก็ไม่ได้โฮแอชไม่มีใครโฮแอชแล้วคือผมหาไม่เจอเองแต้มเท่าไหร่ต่อไป แต้ม9ตอนนี้แต้มอะไรได้ดูเอลลิสอะจำไม่ได้นะ9ป่ะ Fury Break ปิ้วปิ้วปิ้วลูกแก้วเด้งกลับบ้านไปแล้ว เนี่ยคนนี้รอ TF 2ดาวนะเขารอเปลี่ยนของ นายังเป็น Golden Age อยู่ป่ะ รอบหน้าเขาแค่เปลี่ยนของก็ชนะละ จัง TF เช็ดดุบไปเลยไม่รอแล้วสัตว์ จริงๆเราสามารถโลต่อได้แล้วเผื่อไซล่า1แล้วดุบไซล่านะแต่ผมว่าผมต้องดุบไปเลยวะต้องได้ตาดูเวลิสจากแกมบิดอีก1อันแล้วลงลีซินเวล9นั่นคือ win con ผม win con สวยๆเลย โหลูกแก้วทอง item ที่เหลือคือ item รีใช่ไหม ดูดเลือดรี Edge of Night รี อ้าว ไม่มีดาบนี่หว่าใส่ Giant Belt ไปแล้วอะ โอม็อกก็ได้เมื่อกี้ตาผมไปคิดถึงดาบระหว่าง Ashe Fury Break Gambit กับ Ashe จัง6ครับฝั่งนู้นมีลีซินเราได้ลูกแก้วมาเพิ่ม ได้ลูกแก้วมาเพิ่ม เหี้ยโดนซีซี อ๋อผลไม้แล้ววะ double strike ผมต้องเปลี่ยนผลไม้แล้วไม่ double ก็ bullet hell เฮ้ยผมไม่มีจอกเกาะนะแต้ม12คนดูแต้มอะไรได้ตา duel เปิดดูจำไม่ได้ meta ของแอช เฮ้ยไอ้สกายเพียสอะไรอ่ะเพราะผมไม่มีจอเกาะ มีแต่จอเวทอันนี้ แต้ม duel อยู่ไหนวะแต้ม9นี่หว่า9ต้อง9เรื่อยๆอ่ะ ผมไปแต้ม12นะหรือไม่ตอนนี้ก็เปลี่ยนผลไม้ Kayle มาให้ลีเป็นลีบวก1 duel 6ก็ได้เหมือนกัน ชอแอด Fury Break ปิ้ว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  ได้บามได้กันเบส เออว่าไลเต็มหลัง <laughs> เขาเล่นบอร์ดอะไรทำไมจะทำไล3แล้วทุกคนแม่งก็ใช้หลี่ซินไอ้เชี่ย
Your skill against mine.
ทุกคนล้วนใช้หลี่ซินครับโอ้ยย้ำ ไอ้นี่แกมบิด7อ่ะมันสู้ไม่ได้ ทำไมแอชเป็นบูบับวะเขาไม่ย้ายจอเกาะมาวะเอามาเร่งมานาแคสแรกไวๆเหรอ สู้ได้เหรอ ไม่ได้คอนเต้ไม่ตายทีโอ้ยเกือบชนะ นี่เกือบชนะคนดูถ้ายืนฝั่งเดียวกันผมชนะเมื่อกี้ แอสผมจะยิงแอสเขาไวมากแอส Fury Break มันของจริงว่ะเฮ้ยตา duel เฮ้ยอย่าเดินหนีดิคนดูตา duel มันเดินหนีอ่ะ ไอ้เหี้ย ลบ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  เย่ มา duel 6ละ duel 6 duel 6ละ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 ผมยังใช้ Fury Break ต่อไป Fury fucking Break ใส่ล่า 2 ระหว่างให้วายถึกแล้วกันหรือให้จันน่าวะจันน่าลูปโลดกัน
None will escape my grasp.
ได้คีมาอีกหนึ่งอัน แรงๆดิ คี เสียงกรีดแย่ เฮ้ย แทงไอไม่ใช่แทงชื่อเลยนะดาเลียสชื่อกูดาเลียสเมื่อกี้ ไม่ใช่ เฮ้ยผมชนะชัวร์ผมชนะชัวร์นี้ชนะชัวร์ ผมจะไปแพ้ได้ยังไงผม duel 6 Fury Break Kayle ตายหน่อย Kayle ตายดิ Kayle ตายแล้ว Fury Break ติด stack เต็ม2อัน ละลายทั้งบอร์ดกูบอกเลยตา duel เกินแล้วเฮีย ตอนนี้เราสามารถ ลงใครวะอ๋อเราเปลี่ยนลีเป็นจังได้นะเนี่ยแล้วให้มันใส่ตา duel ไม่อะผมว่าลี duel 6มันโหดกว่าเว้ย หรือไม่ก็หาแท้งแทนอูเดียใหม่ ก็ได้เหมือนกัน แต่บอร์ดมันก็เก่งแล้วอะบาร์มอะไรเงี้ย
I choose this fight.
แต่บาร์มได้มาเลยก็ต้อง2ดาวอยู่ดีป่ะวะเอ้ยไหลได้ป่ะวะจริงๆไหลก็ได้ป่ะอยากได้2ดาว แป๊บนึงนะเจอลีซินจัง เชื่อแต่ลีซินมันอยู่ขวาวะ ลีซินมันอยู่ขวาผมกลัวโดนลีซินต่อยอะ ทุบหรอไม่ทุบไม่ทุบอย่างน้อยตา duel เราให้ unit เราถึกขึ้น 12% ยิงลีซินหน่อยดิปืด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  เฮ้ยมึงเลิกได้ตา duel ดิเฮีย duel 10บ่ นี่กูดูเอล10มั้งไอ้สัส ไหล3ดาว ใคร TF 5ตัวเนี่ยนะ เออวะ TF 5ตัว TF อีกคนนึงไม่เล่นเหรออันนี้ TF คนนี้ซื้อแล้ว แล้วเดี๋ยวนะ แล้วคือรอบหน้าคือกูเหรอมาดูรอบหน้าคือผมเหรอ มาดูครับ ไอสัตว์ฮัลโหล อันนี้เปลี่ยนผลไม้แอชได้ เอ้าแล้วผมใส่ซ้ำทำไมวะ เชี่ยกูไม่ได้ position เลย โอ้ ไอสัตว์ เฮ้ยแต่ว่าอากาลีมันเขาไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเติมอากาลีตายอากาลีตายคือ4 บาท 3 ดาวเขาถ้าเขาไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเติมไม่น่ากลัวครับมันต้องการ comp ที่ถูกต้องอยู่ในจังหวะที่ได้อยู่ในจังหวะที่ใช่ <laughs> มันต้องอยู่ในจังหวะที่ใช่ด้วยครับทุกคน มันอยู่ในจังหวะที่ใช่ด้วยครับ top four หน่อย top four หน่อย top four top four แล้ว top four แล้วได้คลิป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 เชียร์แอด Fury Break No 1ผมขอย้ำว่าแอด Fury Break No 1มันเป็นอากาลิเฉยๆอะอันเนี้ยไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลย ต่อไปผมเจอแกมบิท7เดี๋ยวมาดูว่าแกมบิท7อะผมสู้ได้เปล่า cap กันหนึ่ง cap กันหนึ่งเปลี่ยนผลไม้กัน อุ้ย bullet hell แกมบิท7 vs แอด duel 8 Fury Break Kayle ตายและ speed เด้งยิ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 งชิบหายโดนเจโฟ stun ยิงยิงยิงเจโฟตายยิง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 ข้างหน้าตายยิงยิงลิซินอยู่ไหมเนี่ยลิซินกูตายไปแล้ว เฮ้ยเหนื่อยเว้ยได้ที่4พอดีเป๊ะแกมบิท7อ่ะเมื่อกี้ผมมัวแต่หลบแอชผมลืมดูเจโฟ โดน J4 ตันเลยมาแล้วครับแอช Fury Break ผมว่าเดี๋ยวนะผมว่าอากาลีแพ้เว้ยอากาลีสู้ได้เหรอสู้ไม่ได้นะคนนี้ position หน่อยดิต้นไม้ไปรับอากาลีไหมน้องต้นไม้รับอากาลีไหมน้องเห็นไหมเนี่ยอากาลีอะยังอีก น้องไม่ต้นไม้รับอากาลีหน่อยเหรอเขาคิดตั้น7 duel ไม่6ใช่ไหม duel 4แต่อากาลียื่นผิดฝั่ง โอ้โหเชีย TFT ตาย <laughs> ผลไม้อะไรอากาลีอะ Crimson Veil เพราะว่าเขามีดูดเลือด บึ๊บ ระหว่างแกมบิท7 vs อากาลี3ดาว บึ๊บอากาลีชนะเอ๊ะทำไมผมชนะวะ แล้วทำไมผมชนะอากาลีวะคนดูเหมือนพออากาลีเขาพุ่งมาข้างหลังแล้วพอแอชผมติด Fury Break แล้วมันยิงอากาลีอะปรึ๊ดแม่งรัวจนตายเลยคนเล่นแอช top four หมดปะ <laughs> มีล่วงไปคนหนึ่ง ก็คือแอช top แอชผมที่ top 4พอดีเป๊ะแล้วก็ Gambit 7อันนี้ Juggernaut TF Juggernaut TF ก็แพ้ผมนะ Juggernaut TF จริงๆบอร์ดมันมีวิธีสู้เยอะJuggernaut TF พยายามดูลีซินดีๆคุณควรจะกลัวลีซินมากที่สุด อย่าเอาลีซินยืนฝั่งอย่าให้แอดยืนฝั่งเดียวกับลีซินคุณอาจจะโดน one shot ทิ้งได้ส่วนถ้าเจอ Gambit ด้วยกันก็เมื่อกี้แค่ J4 อ่ะผมลืมดู J4 เขาผมดูมัวแต่ดูแอชเพราะถ้าไม่โดน J4 stun แอชมันจะยิงรัวกว่านี้บิวมีหลายแบบนะไอ แอช Fury Break อ่ะ ก็ บ้าๆหน่อยคุณใส่ไปเลย3 Kraken ผมกล้าพูดเลยบ้าๆหน่อยคุณใส่3 Kraken ได้เลยครับ แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ Kraken เดียวก็พอแล้วครับ1 Kraken ที่เหลืออะไรก็ได้1 Kraken จอบเกาะ IE 1 Kraken IE Death Blade 1 Kraken Death Blade Death Blade เอา damage pure เอา pure damage ก็ได้อะไรเงี้ยอย่างคนนี้พี่ครับแอดฝั่งนู้นใส่ blue buff ทำไมชนะครับอ๋อ Gambit 7ครับ Gambit 7ใส่ส้นตีนอะไรก็ชนะ แถมมีอูเดีย3อีกแล้วรอบหลังๆผมได้ตา duelist ไม่พัก เมื่อกี้เราจบ duelist เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8นี่แค่กู duelist 8ทุกตัวละครเป็น duelist แม่ง duelist ทุกตัวส่วน tank board Gambit มันก็เดิมๆอ่ะใช้ J4 หรือว่าใช้เคเซนเต้ก็ได้อย่างเมื่อกี้ถ้าดีสุดอ่ะผมอยากขายอูเดียแล้วลง J4 ด้วยซ้ำแต่ผมมีเงินไม่มากพอที่จะ roll จากวัน2ดาวอ่ะเงินพี่ไปไหนหมดแล้วครับ พี่ครับประตูปูเงินพี่ไปไหนหมดแล้วครับ กูต้องใช้ dupe กับแอช แอชมี3คนไอ้นี่ roll ก่อนตั้งแต่ด่าน3ไอ้นี่ roll 41 50 บาทแอช2ดาว กู roll 42ผม41 roll แอชได้ตัวหนึ่งแล้วรอ cash out แล้ว42กู roll หมดตัวไม่เจอแอช ไปเจอแอชตอนนู่นเกือบจะด่าน5นู่น แล้วค่อยไปขึ้นเลเวล9ด่าน5พูดถึงเดี๋ยวผมกำลังพูดถึง Fury Break Fury Break Kayle กับแอชอะถามว่ามันเก่งที่สุดไหมมันก็ไม่ได้เก่งที่สุดแต่มันได้เปรียบที่สุดตอนช่วงด่าน4ครับช่วงด่าน4ที่พวก Fast Nine ยังไม่เวล9ช่วงด่าน4ที่บอร์ดอื่นยังซีงอกซีแงกแล้วเราต่อให้เรายังซีงอกซีแงกก็ตามนะแบบสมมติคุณไปเจอ standard Star Guardian อย่างเงี้ยแล้วผมเป็น standard คิตตัน Gambit แล้วเราซีงอกซีแงกทั้งคู่ไม่มีใคร2ดาวอะไอ้ Fury Break Kayle ได้แหละจะทำให้ Gambit เก่งถามว่าทำไมเก่งก็พอ Kayle ตายนะครับแอชจะได้ attack speed มา boost แล้วตอนที่แอชได้ attack speed boost เนี่ยมันจะสังหารศัตรูได้ไวมากตัวที่ยืนด้านหน้ามันสังหารโคตรไวปืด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 แล้วเราก็จะเอาประโยชน์จากตรงนั้นมาใช้จากแต้มสังหารของ Gambit นี่คือคอนเซปต์ของแอช Fury Break มันประมาณนี้แหละลองไปเล่นดูหนุกดิ
ที่โยนมันทิ้งทุกๆอย่างเมื่อมีพบก็ต้องมีจากแต่ว่า